สวัสดีครับผมรอรถไปเฮ็ดงานตอนแลงพี่น้องครับ อากาศดีๆไปครับ ขึ้นรถชมวิวไปด้วยกันครับกำลังมาเลยครับนะ รถไฟ อย่างหล่อเลย ชมบรรยากาศ อากาศดีๆ นั่งรถชมวิว ชมวิวไปเฮ็ดงานพี่น้อง อากาศดีๆแดด ชี้ฟ้า นั่งรถไปเฮ็ดเวียกนำกันพี่น้อง สนามกีฬาเลยเลยพี่น้อง สนามกีฬาใหญ่มาก ตึกเงยตึกเรือใบ น้องมึง ตาทอนบ่ ฝรั่ง ฝรั่งอาบแดดฝรั่งอาบแดด ครับ บรรยากาศตอนเย็นมาทำงานพี่น้อง เห็นกันเลยจัดอีกจักน้อยพี่น้องเลย ครับ อากาศดีๆ อืม ฟังให้นี่ ฝรั่งเห็นแดด ฝรั่งเห็นแดดแล่นไทย ฝรั่งเห็นแดดแล่นไทย คนไทยแล่นหนี แดดดีดี สนามกีฬาเขาสั่ง ร้อนเลยพี่น้องแดด แดดร้อนแดดร้อน ภาพมุมมุมสูง ฝรั่งตากแดด ฝรั่งเอ๋ยฝรั่งเอ๋ย ทำไมพวกเจ้ามักแดดแท้ ทำไมพวกเจ้ามักแดดแท้ฝรั่งเอ๋ย ครับสวัสดีครับนี่ครับช่วงมาทำงานตอนเย็น เมืองวิวสวยๆฝรั่ง ฝรั่งมักแดดพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ฝากไปทำนี้นะครับผมบ๊ายบายเด้อเจอกันใหม่